ธัญพรเพชรรัตน์กำนันตำบลบางจากและกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลบางจากค่ะ
นายปินันท์สดทอง และก็นายกเหล่ากาชาด แม่บ้านมหาไทยจังหวัดนครศรีธรรมราช ความมั่นคงของมนุษย์ ได้ลงพื้นที่
หนึ่ง หรือที่ทุ่งสงหรือที่ไหนก็แล้วแต่ที่โพธิ์เสด็จก็ล้วนแล้วแต่เป็นบ้านเดี่ยวทั้งสิ้น แต่ตรงนี้ก็อาจจะใช้คำว่า น่าจะเรียกว่าทาวน์เฮาส์ได้นะห้องแถวหรือทาวน์เฮาส์เนี่ยจากวัดวาอาราม ที่นี่ก็เช่าจากวัดดีนิมิตรโดยทางท่านเจ้าวาดซึ่งวันนี้ท่านก็มานั่งอยู่ในที่นี้ด้วยนะครับให้เช่า นะครับบางแห่งเราก็บางทีถ้าเป็นบ้านเดี่ยวนี้บางทีก็ญาติพี่น้องให้บ้างเจ้าวัดบ้างนะครับเจ้าที่ราชพัสดุบ้างอันนี้ก็แล้วแต่นะครับเพื่อที่จะให้ได้บ้านมาสำหรับบ้านนี้เมื่อกี้ท่านสุเทพก็
1 2 3
โอเคค่ะ เอาบ้านหลัง มีความรู้สึกประทับใจ ดีใจมากน้อยแค่ไหนบอกเลยค่ะ
พวกกับผมที่ได้ผู้ประสบตรงนี้นะครับผมก็ดีใจมากๆไม่มีได้ที่ว่า ดีใจมากกว่านี้อีกแล้วเพราะว่า กับผม อะไร ข้อความจะเลื่อนมา ถึงได้มา ขอบตรงนี้กับผมก็ขอบคุณมากครับก็ขอบคุณมากนะ
ครับผม
ได้ติดตามในช่วยเหลือตรงนี้ขอบคุณมาก
โอเค
ลงน้ำพูด
รับยาแล้วนะ โอเคครับ
มาลุกมาเอา
เป็นดัน
มีลังสีข้ามนะครับพี่น้องครับลังสีข้าม นี่นะครับเราร่วมได้นะครับกับนั่นกับ ชื่อไปกันชื่อกัน นี่นะครับเรายุ่งได้หลังจากนั้นปืนครับไม่เจ็บปืน
ได้ไหมคะ มาด้วยค่ะ
ก็เป็นการมอบ
ที่ตั้งแต่พี่สมนะสามท่าน นายช่างทั้งหมดเลยค่ะนายช่างทั้งท่าเรือบางจากมาถ่ายด้วยจ้า
โครงการ Chevron Enjoy Science สนุกวิทย์พลังคิดเพื่ออนาคต
มีดีชัดกว่าที่นึกลึกกว่าที่คิด